แหมเก่งทุกอย่าง เธอ
อะไรนะ
จริงจริงจริง
อยู่ในในตลาด
อร่อยมาก ร้านสุดยอด โอเค
เออใช่
บรรยากาศ
อยู่ข้างปั๊มป
ร้าน
จำเจียวน้ำพริกกะปิไหมเราเรากิน
ตทนะคะ มานะคะพี่น้องค่ะ
แบบลวกซื่อๆได้เอาจุ่มน้ำร้อนแล้วเอาขึ้นไปซื้ออร่อย
นี่อย่าง
ตำลึงชอบมาก
แมนจริงๆนะพูดถึงเนี่ย
เออเนี่ยเอาพี่
มันเป็นผักใบเขียวที่มีประโยชน์มากๆ คือตำลึง
ที่สุดบำรุงสายตา
ไม่จริงๆเมนูนี้ต้องต้องเป็นต้องต้องเป็นเมนูตำลึง
ถ้าไม่ได้มีตำลึงแสดงว่าไม่ใช่
ไม่
ต้มเลือดหมูจริง
ไข่ลวกได้
ใช่
ความ
ยัง
อืม
รู้สึกมันมีอย่างไงมันต้องครบเนาะ
อื
ส่วนมากบางหมอเขา
ม
สั่งไปแล้วใช่ไหม
ยีใส่อันนี้นะใส่
อืม
ต้มเลือดหมู
แค่น พักเอียงเกาะ
อะไรนะ อะไรน้องพูดใหม่ดิ
บอกว่าปกปกติอันอันนี้นะ
อ๋อ เนี่ย ถ้าต้มเลือดหมูใส่ตำลึงนี่คือร้านนั้นสุดยอดจะบอก
มากินข้าวด้วยกันค่ะ
ใช่ถูกต้อง
ให้เลย
ต้มเลือด
แล้ว
เออ
หมูกับพริกค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบ
ค่ะ
เนี่ยบรรยากาศครับผม เออ
แล้วถูกเนี่ย
นี่เบอร์แล้ว
เฮียเข้าไปอูนอยู่นี่กินเบิดเลย
เอาโอ้ไม่ได้ซีเรียสแหม
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศอาหารนะครับ
ตอนนี้รอไข่ลวกอยู่แล้วก็ไข่กระทะ
อันนี้ครับ โอเคครับเนี่ย
แล้วก็ที่สร้าง
ร้านนี้ครับผมต้องต้องชื่อร้านอะไรนะ เดี๋ยวจะลง YouTube
รวมมิตรค่ะ
รวมมิตรนะฮะ อยู่ที่เอ่อ
กันทรารมย์ค่ะ
กันทรารมนะฮะ นี่ฮะ ร้านสะอาดนะครับแฟนคลับ FC ก็มาทานได้นะฮะ ร้านนี้นะฮะนี่ครับดูว่าจัดของเป็นระบบ น่ากินน่ากินครับผม เรา search ดูก็ search ดูได้เลยนะครับ ร้านรวมมิตรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ รวมมิตรก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะจำได้เลย
ร้านรวมมิตรก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ใช่ใช่อยู่ข้างปตทค่ะ
โน่นครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด โอเคครับ ขอบคุณคุณพี่ครับผม ผู้หญิง ผู้หญิงผู้ชายจ๊ะ
ผู้หญิงค่ะ
โอ้ยน่ารักมาก ผู้หญิงโอเคนะให้ขอให้คลอดง่ายๆสุขภาพแข็งแรงน่าเกลียดน่าชัง
แค่นี้
เกิดมาขอให้น่าเกลียดน่าชัง
กูอยู่ข้างเต็นท์นะเมื่อคืนเนี่ยมีไหม
คนภาคกลางเขาจะบอกว่า
ได้ยินไหมอ่ะ
ต้องพูดแบบนี้ครับผมไปครับ FC
การเคยได้ยินเข้ามาอันชุดเท่าไหร่
ปูเปลี่ยนละ
ชุดเท่าไหร่คะสองร้อยกว่าบาทหรือเท่าไหร่นี่แหละ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วไม่มีไม่มีไม่มี
เนี่ย
กูเลยว่าช่วงนี้จะกินจิ้มจุ่มหมู
หมูกระทะเลย
ไม่มีหมูกระทะ
กระทะบ่วะ
ไม่ได้สั่งเมื่อคืนไม่มี
ฝันตี
อ่ะกูนึกกูฝัน
ฝันตีหนู
ไม่ไม่ได้กินเลย
อ่า
อะไรยินข้างหูแบบแบบอีหลี
หนูขออีกถ้วยหนึ่งหน่อย
ประมาณช่วงตีสี่หาตีห้าเนี่ยตีสี่ตีหนึ่ง
ไข่ลวก ของไข่แก้วนึงไข่ลวกเนาะ
ป้าก็อยู่ดูใครใครเด็กจะหันนี่
อันนี้ผู้ใด
โซ
แล้วก็สั่งไข่กระทะอีกแล้วก็สั่งต้มเลือดหมู
พอดีคือไปหาแนวปรุงกันเด้อ
อืม โอเคค่ะครบแปดนาทีแล้ว
ก็ได้คิดอยู่เลยสิเปีย
ผมโอเคนะ เดี๋ยวพี่ถ่ายต่อ
อ๋อฝากช่องน้องหญิงหน่อยนะคะ น้องหญิงได้เสนอและเพล
ครับ
OFFICIAL ค่ะ
ครับ ฝากช่องน้องหญิงนะขี้เกียจไปนานเลยไม่มีคนดู
น้องหญิงเต้เสดอ
เพิ่งจะเริ่มถ่าย สุดยอดขอให้ปังๆนะ
โอเค บ๊ายบายนะคะ
จ้าน้องหญิงจ๋าสวัสดีจ้า
ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า
ผมมามันก็ขี้เกียจเหมือนกัน
สวัสดีจ้า
ไม่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่าบางทีขับรถไกลก็ไม่ค่อยได้ถ่ายไปกับ
อันนี้เก็บเลยนะ
FC แล้วก็
อุ้ยนี่แหละเขาเรียกรอ
นะครับ
โมดจ้าโมด
นี่เก็บเลยค่ะ
ครับผม
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งเยาเยากล้องมาหนูจะให้ป๋ามดดู
อา อา ว่าไง
ไม่เยากล้องมา
อา ว่ามา
เดี๋ยวภาพนี้ขึ้นหน้าปก
จะว่าเป็นคนอุ่นกันแหละ
เฮ้ยสุดยอด สุดยอด
ซอสหน่อย
กล้า ๆ หน่อย เฮ้ย โอเค บรรยากาศครับผม
ให้มันแข็ง
พริกไทยพริกไทยเป็นเนี่ยโอ้ยจริงเดียว
อ้าว เราไม่ได้ถ่ายวรชัยตั้งนานแล้ว สวัสดีครับวรชัย
สวัสดีครับป๋า
โอ๊ย วันนี้กินอะไรครับพระเอกพระเอก
มาค่ะข้าวเช้าข้าวเช้า
กินไอ้ต้มเลือดหมูกับข้าวครับ
นี่ครับพระเอกสุดยอดเลยคนนี้หล่อ
ป๋าเลี้ยงใช่ไหมวันนี้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ
โอ้ไม่มีปัญหาครับผม ปากดีตลอดเลย
เอ้า
น้ำตาจะไหลเองพูดอะ <laughs> นี่ครับวรชัยพระเอกเต้ยเสด็จนะครับผม มาลัยเป็นล้าน อย่าว่ามาลัยเป็นแสนเลยคนนี้
สาธุเอาเลย
สาธุสาธุครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ อา น้องอ๋อมแอ๋มสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผม 8 นาทียัง
แปลแล้วค่ะกำลังตัดคลิปชิ่งลงก่อนป๋ามด
โอเคครับครับผม สวัสดีครับ
ห้าสิบบาท
นี้ใครลวกแซ่บบ่
แต่ว่าอันนี้ธรรมดาเหรอเนี่ย
แม่เอาเอาข้าวขาหมูจาน
อันอันนี้ธรรมดาหรือพิเศษเนี่ย
เอาเอาเอาเป็นขาขีดได้ไหมคะขาขีด
สั่งข้าวคากิ
ข้าวขาขีดได้ค่ะ
ขาหมู
อันอันนี้
เอากิน
คากิ
ธรรมดา
น้ำเย็นด้วยน้ำ
ธรรมดาขาขีดค่ะ
เหรอ
ฮะ
กินเย็นเหรอเนาะ
จะกินหมดหรือเปล่า?
ไม่มอดกินช่วยไง
เขาสั่งมาครบคนอยู่แล้วน้ำเย็น
โอเค บรรยากาศน้องปันปันครับผม
อีผู้กินอย่าง
วันนี้ครับเรื่องเสริมเติมแต่งดูแลร่างกายต้องยกให้
พี่เทพ
ไปยังอีก
เขาครับ น้องปันปัน
กระทะต้มเลือดหมูแล้วก็ไข่
สุดยอด
เราต้อง
กระทะ
เราต้องแบบบำรุง
แล้วอีกสองอย่าง ก็ได้กินเมื่อสิบแปด
ทั้งข้างในข้างนอกเพื่อรอผู้ชาย
เรียนนี้หาว่ากินหลาย
เออ พูดไปเรื่อย
พอกินนะคะกับพวกอ้วนแบบหนู
อย่าไปเชื่อแฟนคลับ FC อย่าไปเชื่อปันปัน เขาพูดไปเรื่อย
มันกินไร
พูดมาผมอยู่ 3 ปี พูดมา 3 ปีแล้ว
แม่
แต่ว่ามันบกอ้วน
ก็ยังหาไม่ได้สักคนเลย เขาชอบอยู่คนเดียวเป็นโสด
วัยกำลังกิน
อาจจะเจอคนถูกใจก็ได้
กำลังย่อย
เข้ามาเลยครับผม มาจีบได้ครับปันปัน จีบได้เลย จีบได้เลยน้องปันปันอัธยาศัยดี
ไข่กระทะ ยัง
มีความสามารถหลาย ๆอย่างในตัวตนของเขา
ไข่กระทะอีก
ศึกษา ศึกษาตัวตนของน้องปันปันนี่
ฉันรู้แล้วฉันจะ
ก็ต้องศึกษาให้ถ่องแท้นะครับผม เพราะว่าน้องปันปันเขาจะเป็นคนเจ้าระเบียบนิดหนึ่ง ที
ว่ามีน้ำแดง
อะไรเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงกุลสตรี วัน มีวันไปเที่ยวที่ไหนนะ ไอ้โคราช
เขาไม่เครื่องปรุงไว้ห้องบอก
ไปเที่ยวโคราชต้อง ต้องเอ่ยให้ ให้แฟนคลับ FC ได้รู้หน่อย เที่ยวโคราช
นี่อยู่โต๊ะนู้น
ผมตื่นมาประมาณ 6 โมง ตื่นมา 6 โมง คือที่ resort อะนะ มันทำไมแบบ โอ้โฮ เราตกใจเลย
เอา
เอ๊ะ
มือเมื่อกี้บ้านหาบ้านสองเหรอ
ไอ้ไอ้ resort resort นี่ทำไมแบบว่า resort นี่ทำไมแบบ เอ๊ะ ทำไมสะอาดจัง เก็บเรียบร้อยเลย โอ๊ย ดีนะน่าพักนะ แต่หา
แม่บ้านแม่บ้านทำความสะอาดดีเนาะพี่มดบอก
เออแม่บ้านแม่บ้าน แม่บ้านทำความสะอาดดีมากเลยเนี่ยน่าพักเลย เราก็พูดลอย ๆ เราไม่รู้ว่าไอ้ที่จริงแล้วไม่ใช่แม่บ้านนะ น้องปันปันนะทำกับข้าวไว้เรียบร้อย โอ๊ย กับข้าวก็ทำเก่งอะไรเก่ง หลาย ๆ อย่างที่มันมี
มันนอนเร็วไงวันนั้นอ่ะ มันตื่นขึ้นมาเองอัตโนมัติเลย
มัน ม ไม่ ๆ คือไม่คิดว่าปันปันนะ ไม่เคยคิดใน ใน ใน มีความรู้สึกว่าปันปันทำคิดว่าแม่บ้านทำมันทำไมเกลี้ยงสะอาดแล้วมีไข่กับโอ้ยทำข้าวให้เรียบร้อย อันเนี้ยคือผมถึงกล้าพูดว่า ผมเห็นกับตา ผมสัมผัสเลยก็เขาเป็นกุลสตรีที่ เอ่อเอ่อสุดยอดเลยฮะน้องปันปันนะดูว่าเขาจะอย่างโน้นอย่างนี้คอนเทนต์พูดทานนแต่เขามีความละเอียดอ่อนอยู่ในการเป็นผู้หญิง เออ
มีสองบุคลิกอย่างนี้เหรอ
ไม่บุคลิกก็แค่บุคลิกแต่ตัวตนไม่ใช่นะครับอ่าตัวตนเขาละเอียดแม่บ้านแม่เรือนแม่ศรีเรือนโอเคนะครับ
มีพี่สุเป็นไอดอล
<laughs> อันนี้ก็สุดยอดเลยครับผม นี่ครับ วันนี้แต่งตัวหน้าตาสวยมากเลยนะสุ
วันนี้ช่างอ่าทีมงานของน้องเบ้น
อ่า อ่า
เมคอัพอยู่อุบลราชธานีมาแต่งให้ขอบคุณสำหรับ
อ่ะโฆษณาหน่อยอ่า
ทีมงานความสวยความงามที่น้องเนรมิตให้เด้อค่ะเด้อน้องเบ้นเมคอัพ
อืม อืม
อุบลราชธานี
อ่า
จ้า
โอเคครับขอบขอบคุณน้องเบนนะอยู่อุบลราชธานี
หน้าก็เลยเป็นเปลี่ยนๆแหน่จักหน่อย
ฝีมือไม่ธรรมดาในการแต่ง
เนี่ย
อ่า
ดูดิ โคตรสวยเลยอ่ะ
สวย
ตัวอยู่ดิ
แต่งตัวแต่งหน้าไหนดูได้ขอขอชมหน่อยนี่ครับ
พี่สุสวย พี่สุสวย
นี่ครับ
อันนี้คือเจ้าล่างออกหรอวะยาย
โอ้โห
เอายกด้วยตาออก
เฮ้ย
คอนแทคออก
เนี่ย
เอาคอนแทคออก
เนี่ย อะไรคอนคอนแทคเลนส์นะต้องใส่เลยรู้ป่ะเนี่ย
ใส่กันน่ะ
สีนี้อะน้องเอามาสีน้ำตาล
สวยอยู่
เขาเรียกว่าน้ำตาลยังบ่รู้แต่มันจาง
สายตาอยู่บ่หรือ
ไม่ใช่สายตา เป็นแบบใส่แบบแฟชั่นซื่อๆ
โอ้ใส่แฟชั่น
เออแฟชั่น
เออ
เจ้าก็เลยเจ็บตา
อ่ะแล้ว ตาแล้วโบแมนเฟสสายตาแหม่
แม่นก็นั่นล่ะเจ้าก็เลยเจ็บตา
ตาเจะโบแมนสายตา
ก็ได้เอามาแบบ
บ่แม่นแฟชั่น
โอ้ยตัดมา
ไม่ถ้าถ้าถ้าไอ้ชมพู่ตะ
ตาแล้วโบแมนสายตา
ของเราสายตา
ไม่ไอ้หญิงหญิง
สายตาอยู่ติ
แมนเราสายตา
ถ้าถ้าคอนแทคเลนส์เป็นสายตาแบบสีนี้มีไหม
มีค่ะ
มี
มี
อ๋อ
มีหนูก็เนี่ยหนูสายตานั้นเนี่ย
มีหมดแหละ
เหรอ
ร้อยเจ็ดสิบห้าอันนี้ลบร้อยเจ็ดสิบห้า
เออ โอ้ยถ้ามีก็ไอ้สายใยใส่เลย
ของหนูมีเยอะมากคอนแทคเลนส์หนูซื้อมาทิ้งมามาตุน
เออ
ค่าสายตา
ไว้อะเป็นโหล
เออ
แต่กับแต่นี่ก็ยังเบลอร์อยู่ได้นี่สิได้ไป
ก็แต่มันปันต้องใส่นะใส่แล้วดูดีนะ
ๆหนูหนูไม่ค่อยใส่เพราะอะไรรู้ไหมวัน
ประหยัดต้องกับประหยัดค่ะ
อุ้ย
ไหนไลฟ์วันไหนจะใส่อยู่แต่ถ้าวันธรรมดาเงี้ยไม่ค่อยใส่เพราะว่า
สีคล้ายๆอุ๋งอิงเลยอ่ะ ได้ไหม
ตาถ้าใส่บ่อยมัน
สีเดียวกับน้องเลย
สู้อีกนะสู้อีกนะ
มันจะมีผลกระทบนะ
สีเดียวกับ
สวยอยู่
โอเค
สีเดียวกับก็จัง
คอนแทคเลนส์อะ
ครับผม
ตาน้องเลยเนี่ย
เราต้องดูแล
โอเคครับ
นี่เบิ่งตาหนูนี่
สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวจบคลิป
สีเดียวกันไหม
แต่ต้องดูกลางคืน
แล้วครับ ยังไงน้องอ่าฮักแพงเฮ้ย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 อ๋อมแอมจบจบคลิปให้พี่หน่อย
เมียเป็นตายานแต่ว่า
อ่ะ จบหน่อย
ฝากช่องป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ
เออ
อย่าลืมกด
แต่ฉันชอบชุดเมื่อคืนน่ะ
เดี๋ยว
กด subscribe กดไลค์กดแชร์
สมองเบลอร์
เออ
กด subscribe กดไลค์กดแชร์
เต็มเต็มใจหน่อยนะ เอาเต็มใจ โอเคนะสวัสดีสวัสดี
ขอบคุณป๋ามดคร
โอเคคัรับสวัสดีครับไว้ใช้ฝากช่องป่ามดอีกสักครั้งดิ
บวันนี้มากินอาหารเช้ากันครับ
ฝากช่องประชัยยศเสด็จด้วยนะครับ
เออเออดีมากเลย
เดี๋ยวได้ก็ ครับผมพี่น้องครับอย่าลืมครับป่ามดเป็นป่าที่ดีมาก ดูแลน้องๆดีมากนะครับ
โอเค
ดูแลเหล่านางฟ้า
โอเค โอเคครับผม
นี่เรานางฟ้า
โอเคครับ
นางฟ้าเดี๋ยวผมขอถามหน่อยนางฟ้ามีคนไม่อาบน้ำไหมครับเนี่ย
ฮะ
นางฟ้าที่ป่าดูแลมีคนไม่อาบน้ำไหม
โอ้มันก็มีบ้าง
ไม่มีบ้างมันนะ
ใกล้ใกล้อีนางเอกอ๋อมแอมนะเออ
โอ้
โอเคนะสวัสดีครับ